ปัญหาเรื้อรังซ้ำซากที่เหมือนจะรักกันแต่กลับร้าวลึกอยู่ในที
วิพากษ์ระหว่างสมาชิกพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลในระหว่างที่ต่างเป็นพรรคฝ่ายค้านด้วยกันแต่กลับเปิดศึกซัดกันเองให้วุ่นวายจนลืมไปว่าต่างมีศัตรูคนเดียวกันคือรัฐบาลของบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ต้องอาศัยการรวมพลังโค่นล้มรัฐบาลเพื่อนำไปสู่การเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่รวมทั้งยังคาดหวังว่าจะได้มีการเลือกตั้งใหม่เกิดการเปลี่ยนรัฐบาลใหม่แต่กลับกลายเป็นว่าเกิดการกระทบกระทั่งกันระหว่างสสของสองพรรคฝ่ายค้านมีขึ้นมาเป็นระยะระยะจนทำให้สสของพรรคเพื่อไทยต้องออกมาสั่งสอนคนของพรรคก้าวไกลว่าอย่าเหยียบคนอื่นขึ้นไปทั้งนี้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลมีขึ้นมาเป็นระยะระยะไม่ว่าจะเป็นปัญหาการตัดสินใจส่งผู้สมัครลงสนามเลือกตั้งซ่อมในหลายต่อหลายครั้งที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลเองก็ประกาศไม่ยอมถอยย้ำว่าในสนามการต่อสู้ทุกคนทุกพรรคมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมดดังนั้นจึงจะเห็นได้ว่าในสนามเลือกตั้งซ่อมจึงมีทั้งผู้สมัครพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลส่งคนลงไปแย่งคะแนนกันเองจนในที่สุดก็มีอันต้องแพ้ทั้งคู่บทเรียนล่าสุดคือการเลือกตั้งซ่อมเขตห้าจังหวัดสมุทรปราการที่กรุงศรีวิไลสุทินเผือกจากพรรคพลังประชารัฐที่แม้จะโดนใบเหลืองจากการเลือกตั้งสสเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กวาดเอาชัยชนะไปได้อีกครั้งเพราะพรรคฝ่ายค้านส่งผู้สมัครลงไปหักคะแนนกันเองปัญหาที่ลึกไปกว่าการระหองระแหงกันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลที่เปิดศึกกันเองแล้วยังพบว่าภายในพรรคก้าวไกลเองก็ยังไม่เป็นเอกภาพอย่างชัดเจนยิ่งเมื่อการต่อสู้ของพรรคก้าวไกลที่ว่าด้วยการเดินหน้ารื้อรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ คือโจทย์ข้อยากยังเป็นเหมือนเผือกร้อนเพราะพรรคก้าวไกลถูกกดดันจากม็อบประชาชนปลดแอกที่เคลื่อนไหวชุมนุมอยู่บนท้องถนนและตามสถานศึกษาพยายามเสนอให้พรรคก้าวไกลต้องรื้อรัฐธรรมนูญและต้องแตะไปยังมาตรา หนึ่ง สอง ที่ว่าด้วยเรื่องสถาบันซึ่งถือเป็นประเด็นที่อ่อนไหวที่สุ่มเสี่ยงสอเขาจะพากันตายหมู่ด้วยเหตุนี้จึงอย่าว่าแต่คนนอกที่ไม่อยากร่วมสังฆกรรมกับพรรคก้าวไกลรวมทั้งการเข้าไปสนับสนุนการเคลื่อนไหวของกลุ่มเยาวชนปลดแอกที่มีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์พาดพิงสถาบันแต่ยังมีรายงานว่าแต่ยังมีรายงานว่าแท้จริงแล้วสสในพรรคก้าวไกลเองก็ไม่ต้องการถูกดึงเข้าไปอยู่ในโซนอันตราย ด้วยเหตุนี้เพราะประเมินแล้วว่าเกมนี้อาจจะได้ไม่คุ้มเสีย รอยร้าวใหม่ในพรรคร่วมฝ่ายค้านระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยยังมีแนวโน้มว่าโอกาสจะยืดเยื้อเรื้อรังออกไปยังมีสูงเพราะอย่าลืมว่าสำหรับพรรคก้าวไกลเองก็เกิดอาการไม่ไว้ใจพรรคเพื่อไทยเพราะอย่าลืมว่าสำหรับพรรคก้าวไกลเองก็เกิดอาการไม่ไว้ใจพรรคเพื่อไทยเช่นกันว่าอาจจะสู้ไม่เต็มที่ท่ามกลางกระแสข่าวฮั้วของฝ่ายรัฐบาลครั้งแล้วครั้งเล่าดังนั้นจึงดูเหมือนว่าทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลต่างอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าสู้ไประแวงกันไปอย่างที่เห็น